เดี๋ยวคิดถึงผู้ชายนิดนึงนะทำท่านี้ดิ
เดี๋ยว
แจ๊แล้วหน้าอื่นๆนะมึง
แล้วไป
ช่วยเป็นชุดสาธิตให้กูหน่อย อย่างนั้นก็ได้
ยังไงนะยังไงนะ
นี่แหละต้องนั่งเขียน
สบู่เอาใหม่สบู่
อันนี้แหละ เออเอาท่านี้
สบู่ไว้ถูกายาถูซ้ายถูขวาแล้วมาถูแจ๊
เลิศเลิศ
พี่เลี้ยงเวลาพี่เลี้ยง
แล้วก็
เวลาพี่เลี้ยง
อ๋อกิ๊กต้องย้ำว่าถูแจ๊ถูแจ๊ต่อต่ออาต่อน้องต่อ
ว่าเดี๋ยวจะมีช็อตเนี้ยอ้ำอยู่หน้าฝ่ายเต้น
ต่อต่อเลยต่อเลย
ใครเคยดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดบ้างแฟนซีแฟนซี อ้ำคอยเท้ากระโปรงด้วยอ้ำ
เออเนี่ย
อ้ำอ้ำเต้นด้วยอ้ำเต้นด้วย
คอยเท้า คอยเท้าเต้นด้วย
เฮ้ย เต้นคู่เต้นคู่เต้นคู่
เดี๋ยวขอดูหน้าน้องก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุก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 
เร็วซ้อมเต้นกันเร็วซ้อมเต้นเร็วซ้อมเต้นเราไม่เป็น
เฮ้ยเวลา
ไม่เป็น ไม่เป็น
ขึ้นมา
เขียน
เร็วเร็ว
สบู่
3 4
สบู่ไว้ถูกายาถูซ้ายถูขวาแล้วมาถูแจ๊
เดี๋ยว
ถูแจ๊ถูแจ๊ถูแจ๊
มึงต้องแป้งเอาไว้
ขอดูหน้า
แป้งแป้งแป้งเอาไว้ผัดหน้าผัดซ้ายผัดขวาแล้วมาผัดแจ๊
ผัดแจ๊ผัดแจ๊ผัดแจ๊
ใช่
ผัดแป้งไงวะ
อย่างเงี้ย
ผัดแป้งไงวะ
เดี๋ยวถูถูยังไงถูยังไง
ไม่ต้องมาบ่อยๆต้องซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ยเดี๋ยวนะผัดทำไง
มันต้อง
ผัดไง
ผัดแป้ง
แป้ง
เวลาตบผัดแป้งแบบแจ๊แจ๊ ไม่ต้องขาเดียวขานี้อยู่เฉยๆแจ๊แจ๊อะไรเงี้ย
อ๋อแจ๊แจ๊อะไร
พี่
แล้วแม่
หมายถึงอะไรเหรอ
เดี๋ยวกูจะให้มันเป็นชุดสาธิต
ขาพับขาพับ
เนี่ยลงลงไป
มีดอกข้างเลยไหม
กูมาลามกเลยเนี่ย
ก็หวี
เดี๋ยวนะมัน
เสื้อห้องเกล่างเลย
เฮ้ย
สบู่มีแป้งมี
เออ
มีสบู่
ไอ้ตรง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 
ทำไมไม่ได้มาสุดท้ายวะ
แป้ง
เฮ้ย
ไม่ต้องเด้งด้วยเด้งด้วย
เด้งที
มีแชมพู
มันไม่แข่งไง
แชมพู
สบู่งั้นสบู่แชมพูแป้งหวี แป้งหวี
เฮ้ย
โกน
สบู่นี่ทำแชมพูนี่ทำอะไรวะสระแก้ว อะไรสบู่ทำอะไรวะ
น่าเกลียด
แล้วแชมพูสระแจ๊ สระแจ๊
เอาไว้
สระแจ๊สระแจ๊ขยับ
ไอ้เฮ้ยเอาอีกแล้วเลย
จะร้องยังไง
ถู
จะร้องยังไง
อย่างเงี้ยหายไง
แชมพูไว้
เอาไว้แชมพูไว้สระเกษาสระซ้ายสระขวาแล้วมาสระแจ๊
เฮ้ย
สับไปสับมา
สระไปสระมาก็ได้
ต่อคือว่าเขายาก
สระแจ๊
เอาไปแจ๊
มือนี่แบบได้
แจ๊แจ๊หน้า
เอาไปเอาไปเอาสบู่ไปสบู่ไป
หน้าแล้ว
เย้เย้เย้ได้
เฮ้ยกิ๊บกิ๊บกิ๊บ
อะไรอ่ะเอาอ้ำกับตั้งแมงมุมดิ
เดี๋ยวมาแต่คนเนี้ยชุดสาธิต ขอชุดสาธิต
ไปเลยเอ้ยอย่าลืมนะเอาเร็ว อ่ะสามสี่
สบู่ไว้ถูตัว
ไม่สบู่ไว้ถูกายา
อ๋อเอาใหม่หนึ่งสองสามสบู่ไว้ถูกายาถูซ้ายถูขวาแล้วมาถูแจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวถูแจ๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวชนกันแล้ว ใหญ่ครับ คือไปพร้อมกัน แจ๊ะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ไม่ภาษาเก่งอ่ะ
ไอ้คนตลกเลย
กูเริ่มคิดไม่ออกเลย ไอ้เหี้ย
สบู่ไว้ถูกกาย
เร็ว
เฮ้ย
กูอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เฮ้ยแล้วกูอยู่หลังว่ะ
แป้งเลยแป้งเลย
เฮ้ยกูอยู่หน้า
อยู่หน้านี่คือ
อยู่หน้าต้องเด้งแรงเลยนะ
เอาให้จบเพลงเลยนะทีนี้
เอาเลยอย่างนี้เลยเอาเดียว
เดียวเดียวเลยนะ
มีสบู่แชมพูแป้งหวีมีดโกนกรรไกร
เยอะใช่ไหม คิดภาพเนี่ย
เดี๋ยวสบู่ทำท่าไง
สบู่ไว้ถูกกายาถูซ้าย
เดี๋ยวเอาแค่ถูแจ๊ะ
ถูแจ๊ถูแจ๊
ถูอย่างนี้เหรอแป้งผัดแจ๊ะ
เดี๋ยวจำเป็น
แป้ง
อย่างนะสามอย่างธรรมดาสามอย่าง
แป้งไว้ผัดแป้ง
เดี๋ยวนั่งก่อน
แชมพู
ใครว่าไง ม้วนม้วนม้วน
อะไรอ่ะไม่มันยกด้วยมันยกด้วย
สามไม่ถึงสามโอ้ยนี่เลยคือสามคนแรกเลย
มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอีกคน
มีอะไรบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้
เอาตกลงไงเอาแป้งผัดแจ๊ะผัด
เฮียอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
ไปเอามาดิ
เอาแจ๊
ไอ้หัวหน้าฝ่ายนี่นี่
มีกี่อย่าง
นี่เราหลับ
นั่นแหละสามอย่างธรรมดาสามอย่างให้หาช่วยกัน
เฮ้ยน้องแม่ไม่กล้าหรอก
แป้งผัดหน้าผัดซ้ายผัดขวาแล้วมาผัดแจ๊ะ
เฮ้ยแป้ง
เข้าอะไร
โคตรแบบ
เรียนแบบไม่หมด
เออขอร้องขอร้อง
ฮะ
นี่เลยเก็บไว้ในตัวเองว่าสามไม่นานนะ
แชมพูไว้ถูเกษาถูไว้แชมพูไว้สระเกษาสระไปสระมาแล้วมาสระแจ๊ะ
เดี๋ยวเข้าอะไรอ่ะ
ขึ้นแล้วไล่
ไอ้นี่นี่ก็หายไว้ให้
เอากีตาร์หรืออะไร
แล้วเรารู้ถามว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าถ่ายวิดีโออยู่
เอาละ ไอ้ที่นี่นั่ง
รู้ไม่ลืมเหมือนกัน
เฮ้ยผู้ชายทำมันฮาแต่ผู้หญิงทำมันไม่สมควร
มันเสื่อมไปปะวะ
ดูแล ถ้าเมื่อกี้ให้อีลิททำ
ไม่แล้วน้องจะกล้าทำไหมอ่ะ
ไม่พลาดไม่กล้าไม่กล้า
งั้นเอา soft งั้นเอา soft กว่านี้หน่อย
มันก็แค่อย่างนี้ เดี๋ยวสั่นกี่โมง 6:30
แล้ว น้องเขาไม่ทำแต่แรกแล้ว
ทุ่มทุ่มทุ่มสั่นทุ่ม
ไอ้ตั้ม
พี่เดี๋ยวทำเปียให้หน่อยนะหนังย่างอยู่นี่
เดี๋ยวพี่ชี่กลับมาตอน 5 โมงกว่า
เดี๋ยวสาดแจ๊ สาดแจ๊เดี๋ยวขอสาดแจ๊ก่อนนะจิ๊กยืนสินั่งทำไมนั่งทำไม
พี่ชี่บอกพี่หมอเดี๋ยวกลับมา
นั่งทำไมเร็วเร็วเร็วจะได้มันเราจะ
จะแจ๊ยังไงดีวะ
โอชิตอนแรกจะเล่นทำโทษการเล่นไม่ชิดจะให้แกนำชิดไม่ชิด
ได้ฝึกจะได้ฝึกจะได้ฝึกไม่ สาดแจ๊ สาดหรือเกาเนี่ย
ชิดไม่ชิดเออนำชิดไม่ชิด
โอ้
จักรแลก่อนทีนี้ถูกแล้วว่าโอ๊ยไม่ไหว
ไม่ตกลงเล่น
เฮ้ยไอ้ทอดมึงไปไล่เฮียมาก่อน
จะแพ้แจ๊แล้วเนี่ย
ไอ้ทอดไปไล่เฮียมาก่อนเลย
อะไร
ไปไล่เฮียมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮีย
ให้เลือกให้เลือก
เฮียเฮียเฮียต้องลุกไม่ได้แล้ว
เราแจ๊ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
เฮียเฮียต้องมาเฮีย
โอ๊ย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 
อุ้มเบรกอุ้มเบรกอุ้มเบรก้
โอ ชีวิตนี้จะมา
เอาแจ๊
เฮ้ย
เอาแจ๊ไว้ตอนทุ่มหนึ่งหรือไว้ตอนสามทุ่มครึ่งหลังเดินฐานเสร็จ
เอ อ
ทุ่มแม่งจัดทุ่มเลย
เอา ก่อนหรือว่าเอาหลังเดินฐาน
จัดทุ่มเลยไม่งั้นแม่ง จะได้ทึก เออทุ่มหนึ่ง
จัดทุ่มเลยนะ
จัดทุ่มปิดเลยแจ๊เอาให้ปิดเลย
โบมอนปิดเพลงใน iPod ทำไม
ไม่ใช่ปิดมันมีอีกรอบเป็นสองรอบ ไม่ใช่ปิดรอบทุ่ม
ปิ ดแจ๊ปุ๊บไปเดินฐานเลยน้อง
แกะวิ่งรั้วเลยนะ
แจ๊เสร็จมึงรีบไปมึงรีบไปแจ๊
ลงได้ใช่ไหม
กำลังอารมณ์กำลังค้างเลยไว้พี่
จับเลยจับเลย ไปแพ้
น้องไปผ่านไปทางแจ๊
น้องร้องไห้น้องเห็นร้องไห้
ไม่
เดี๋ยวเอาดีล่าสุดเฮียโดนกัด
เราไม่ได้ผัดแจ๊โชว์แจ๊โชว์
หัวกัดดู อะไรต่อเยอะ
แล้วมึงคิดจะทำเหมือนท่าเดินที่น้องสอนแบบ
บ้า
แจ๊
ไม่งั้นเด็ก
น้องเดินผ่านแจ๊ไป
น้องเดินตามพี่ดิพี่จะเดิน
อ่ะตกลง
ตามพี่
สบู่ถูแจ๊อย่างนี้นะอ่ะสบู่ถูแจ๊ถูแจ๊อันนี้มันสระแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ถูแจ๊ถูแจ๊อย่างนี้
อ่ะถูแจ๊ ถูแจ๊ ต้องทำหน้าเซ็กซี่นิดนึง
แจ๊
อ่ะ
เชิดหน้าขึ้นแล้วทำหน้าหื่น
สระแจ๊สระแจ๊ไงสระแจ๊
ไหนถูแจ๊ถูแจ๊ใหม่
ทำไงครับ
ถูแจ๊อย่างนี้
ขา
ไม่เอา
เอออย่างเงี้ยสระแจ๊
พี่หันมามอง
สะแจ๊ทำขาเป็นวง
เหมือนชักผ้าอยู่นี่
ยังไม่ขำเลยค่ะ
เอาเราไม่ได้นะ
มึงเชื่อกูเว้ย
เชื่อกูด้วย
ไอ้เหี้ยเอาอย่างนี้ก็พอแล้วแบบอ้าขาสระแจ๊สองทีพอแล้ว
บอกไว้
สระแจ๊สระแจ๊สระแจ๊
บอกไว้
เฮ้ยหวี
แป้งแป้งผัดแจ๊
ทำโทษไม่ให้เต้นเพลงแจ๊ให้แบบจับไอ้น้องแบงค์ออกมาให้น้องแบงค์เป็นคนผิดอ่ะน้องแบงค์เป็นคนผิดอ่ะ
ผัดแจ๊ผัดแจ๊
ผัดแจ๊ผัดแจ๊
ผัดแจ๊ผัดแจ๊ผัดแจ๊ เอาบอก
อันนี้ผัดแจ๊ผัดแจ๊
อ่ะหวีแจ๊
หวีไว้หวีเขาหวีไป
ไปหวีมาแล้วมาหวีแจ๊
ใช่หวีซ้ายหวีขวา
เอาอย่างเดียว
หวีซ้ายหวีขวาไปไม่
เอาอย่างเดียว
ไม่
หวีไว้หวีเกษาหวีไป
หวีซ้ายหวีขวา หวีซ้ายหวีขวาแล้วมาหวีแจ๊
แล้วก็หวีอย่างนี้
หวีแจ๊หวี
หวีแจ๊ อ๋อหวีลงหวีลงหวีไว้หวีเกษาหวีแซ้ายหวีซ้ายหวีขวาแล้วมาหวีแจ๊ะ
วีแจ๊
หวีแจ๊ะหวีแจ๊ะหวีแจ๊ะ
ให้ผู้หญิงสนุก
ไม่เราอย่าเกี่ยวกับเขา
เออ ไม่ผู้หญิงสนุกกัน
ไม่ อันนี้เป็นท่าแบบซอฟต์ๆแต่ผู้ชายต้องไปคิดฮากว่านี้
โอ้โห
เดี๋ยวเขาช่วย
มีโกน
มีโกน